อันนี้เป็นตลาดนัดขายของมือสองวันอาทิตย์ เพิ่งเปิด มีแต่คนมาช้อปปิ้งซื้อของตกแต่งบ้านกันทั้งนั้นเลยค่ะ
そう。いっぱいある。プラダと書いていればいいよ。
Oh, really? เชื่อเลยค่ะ ลูกบอลลูกใหญ่มาก
เฮ้ยทำไมมันใหญ่ขนาดเนี้ย
แต่มันก็มีอันเล็กน้ำต่อยนี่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 
นี่บลูเบอร์รี่ปลอมป่ะเนี่ย
จริง แล้วก็มีนี่อันนี้แบบสุก
เท่าไหร่ขายเท่าไหร่
9
9 คน นี่ไงกรมเห็ดเนี่ย
ตลาดนัดคนเดินแต่ว่าส่วนมากแล้วแถบนี้ในซอกในซอยมันจะเป็นร้านขายหนังสือ เอาหนังสือที่เคยอ่านแล้วมาขายกัน เป็นตลาดที่ค่อนข้างที่ใหญ่ที่สุดที่เคยอ่านมานี่น่าจะติดอันดับโลกเหมือนกัน ลองดู ยาวมากๆ ฝึกศิลปะให้เด็กๆ ซูมไปที่เด็กน้อยนั่นนะคะ เด็กน้อยนั่น ใจรักตั้งแต่เด็ก ก็